ฟันมันผุอะค่ะ แล้วมันโยกด้วย มันเก็บไม่ได้ ชื่อโสภารัตนเชิดชัยนะคะ ก็อายุก็ประมาณ 60 แล้วค่ะ ก็ ฟัน มันปวดแล้วมันโยกอะค่ะ ก็เลยมาถอน แล้วก็มีพอดีว่ามีเพื่อนที่มาทำไปแล้ว เขาบอกว่ามาทำตรงนี้แบบ ทำดีอะไรเงี้ย ก็เลยลองมาดู ค่ะ ก็มี ทำรากฟันเทียมกับคุณหมอพนมกรค่ะ แล้วก็คุณหมออิสรพงศ์ก็มาทำครอบฟันค่ะ คือจริงๆแล้วเมื่อก่อนก็เคยไปดูจากที่อื่นมา มันแพงก็เลยไม่ได้ทำ เพราะว่าตอนนั้นตอนใหม่ๆ ตอนนั้นเป็นแสนนะคะ ตอนนี้เห็นว่าราคามันไม่แพง ก็เลยว่าลองมาทำดู ตอนแรกตอนที่จะทำก็กลัว แต่พอตอนมาทำนี่แบบคุณหมอทำเร็วมาก แบบว่า มันไม่เกิน 30 นาทีมั้ง ยังบอกเสร็จแล้วเหรอ ยังไม่รู้สึกตัวเลย คุณหมอบอกเสร็จแล้ว เอ้าทำไมเร็วงี้ <laughs> ไม่เจ็บ มันเจ็บตอนที่ยาชามันหมดฤทธิ์ แต่ก็ 2-3 วันนะเนาะ มันก็เริ่มดีขึ้น ตอนแรกก็กลัวนี่แหละ <laughs> ไม่ค่อยกล้าทำ จริงๆที่ทำจุดประสงค์ก็คือเอาไว้เคี้ยวอาหาร เพราะว่า ไอ้ความสวยงามนั่นมันอีกเรื่องนึง แต่ว่าต้องการความแข็งแรง แล้วก็ใช้เคี้ยวอาหารได้อะไรเงี้ยค่ะ ตอนแรกก็ไม่ชินค่ะ ตอนแรกยังไม่ชิน แล้วก็ ทำได้เกือบปีนะ ถึงจะเริ่มเคี้ยว ก็โอเค ตอนนี้ใช้ได้อะค่ะ ก็เริ่มบดเคี้ยวแบบ อาหารแข็งได้ แต่ว่าไม่ได้แข็งมาก ถ้าแข็งมากก็ยังรู้สึกว่ามันฝืนๆอยู่ ก็ประทับใจก็บรรยากาศดี แล้วก็ คุณหมอก็ให้ความกันเองดีอะค่ะ แล้วก็น้องๆก็ต้อนรับดีค่ะ ก็แนะนำอะไรแนะนำดีค่ะ
สามเหตุผลที่เลือกที่มาทำฟันที่นี่
3 เหตุผล
ใช่
<laughs> ก็ เดินทางสะดวก 1 2 ก็ ชอบบรรยากาศอะเนาะ แล้วก็ 3 ก็คือคุณหมอที่ทำด้วย ค่ะ มั่นใจในตัวคุณหมอด้วย ความเชี่ยวชาญของหมออะไรเงี้ย ทั้งที่อายุน้อยน้อยเนาะ เพราะปกติไปที่คลินิกอื่นๆ ส่วนใหญ่แพทย์ที่ทำจะมีสูงอายุหน่อยอะไรเงี้ย ไม่ต้องกลัวค่ะ ทำแล้วมันไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็ ราคาก็ไม่แพงเหมือนเมื่อก่อนแล้ว คือคุณหมอเขามีประสบการณ์อะ แล้ว อีกอย่างหนึ่งคุณหมอจบนอกด้วย แล้วก็ฝีมือดี ค่ะทำสวยไม่มีปัญหาแล้วก็ บริการหลังการที่ทำอ่ะก็ดีค่ะ ติดตามผลดีอะค่ะนะคะก็เชิญค่ะถ้าแบบว่าใครมีปัญหาตรงนี้อยู่ก็ลองแวะมาดูที่เซ็นทรัลอิมเมจนะแถวลาดพร้าวนี่ก็คือว่า เดินทางสะดวกค่ะรถไฟฟ้ามาถึงเลยนะคะ